ไฮสวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะ ก็มาพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ นั่นก็คือเจมอนนั่นเองหรือเจทิปนั่นเองนะคะ เพราะเรามีสองชื่อ เนาะอืมและในวันนี้ก็มาพบกับช่องคุโรม ไม่ใช่ละจ้า อันแน่นึกว่าเราจะลืมไป ไม่ใช่แล้วล่ะ มันคือช่อง นักแคสเกมแฟนแฟมิลี่ทีวีจ้า อ่าอ่ามีการหยอกหน่อยนะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม อีหัวโตกันค่ะ หนีหัววิ่ง ชื่อเกมมันแปลกดี อืม มันแปลกดี แปลกมาก บ่าเริ่มเล่นเลยจ้ะ นี่มันอีหัวโตนี่นะ เอ้า มันหายไปไหน อีหัวโตสารนี่ ว้าย ว้าย มึงเนี่ย มารอดักกูนะมึงเนี่ย ปากสีชมพู เป็นผู้หญิงเหรอ ฮะ ถึงปากสีชมพูได้ขนาดเนี้ย อย่าเพิ่งมาเสริมสวยอะไรตอนนี้เลย เอาให้มันโตก่อน ปากสีชมพู มึงปากสีชมพูมึงเล็ดจังเลยนะ กูโดนกี่ตัววะเนี่ย โดนมันวิ่งไล่กี่ตัววะ เย้ มึงไปไกลๆเลยนะ ไปไกลๆ อย่ามายุ่งกับฉันเด็ดขาด ไม่มี ไม่มีตัว เออ จุด save โห สามตัวเลยเหรอ ต้องสู้ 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 อะไรกันนะ อย่าทำเป็นแรด อย่าทำเป็นสวย บอก คงไม่ได้ผ่านด่านนี้แล้วจ้ะอีหนู กระโดดข้ามหัว เย่เย่เย่ไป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  อันแน่ไม่ได้กินข้าวหรอกจ้ะ มันคืออะไรอ่ะ หืม อันนี้จะจะเป็นแม่นะเนี่ย โอ้โห ทาลิปอย่างก็ อะไรเนี่ย สรุปแกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ หัวกะโล้น มีผมแค่นิดเดียวเอง เออ อันเนี้ยไม่ได้บูลลี่มันนะ แต่แค่พูดเฉยๆน่ะ ขึ้นบันไดกันเลย โอ้ย เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว มัน มึงรอกินกูเหรอฮะ ปากสีชมพูจังเลยนะ แหมทำเป็นสวยนะเนี่ยอีนานี้เออกว่าจะกระโดดได้เออไม่มีไม่มีแค่เป็นพื้นสีดำๆจ้ะเย่ได้รับเงินบวกสิบจ้ะ เขาไปต่อ อันนี้มาอยู่ด่านที่สองจ้า Roblox อืม ไปกันเลย เออ ละเบ มันคือประตูอะไรเหรอ มึงอย่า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 มึงอย่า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  อืม ไอ้อีเพื่อนบ้ามึงจะล่อมาทำไมฮะ นี่ไงจุด save เออ นี่ขอถามนะตาดำจัง และปากอะทาให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ว่าทาเหมือนเด็กเล็กๆเธออะโตแล้วนะและรูปร่าง แล้วแขนขาหายไปไหนฮะมีแต่หัว ถ้าไม่มีละแขนขาร่างกายเนี่ยคงตายไปแล้วมั้งโอ้โห อย่านะ แกคิดว่ากิ๊ ดีที่ผ่าน แต่มันคงไม่ได้ผ่านง่ายๆเลยขนาดนั้นหรอกแล้วประตูอะ เมียนเมียนเย่ผ่านแล้ว ชึบเออไป คิดว่าจะมาหลอกฉันได้เหรอ เชือบเออ อ๋อฉันไม่ได้โง่หรอกนะรู้ทันจ้า ไปกันต่อจุด save ยังมีก็ยังไม่พออีกเหรอฮะ อุ๊ยอุ๊ย เออผ่านมาได้ นี่ไงประตูจุด save ลาวาเหรอฮะ มัวแต่ดูเพื่อน นี่คือเธอจะมาแต่งเป็นคอสเพลย์เหรอจ๊ะ อย่านะ แก แกอย่าคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้แค่นี้ โอ้ย เกือบจะรอดแล้วโอ้ยอีหัวโต เพื่อนเพื่อน อย่าอย่าอีปากสีชมพู อีหัวโต เย่ผ่านแล้วได้เงินบวกสิบจ้า เรไปต่อ อันนี้เป็นกระจกหรืออะไรจ๊ะ อ๋อ เป็นดาดทะเลเนาะ ไปทางไหนดีวะ ทางนี้น่ะ อย่าอีปากสีชมพูมึงอย่ามาแลด อย่ามาแลด อย่ามาแลดกับกูนะ ไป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 เด้ จับฉันไม่ได้หรอก ไปต่อจ้าไม่รอแล้ว คิดว่าจะเออได้เหรอ แต่ลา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 เดินแบบสบายแบบชิวๆไม่ต้องทำอะไรเยอะอะ เออมีแขนแบบนี้เนี่ยแล้วลำคอหายไปไหน ถามจริง เอาตัวให้มันรอดก่อนเถอะ อย่า อย่าอย่านะอย่า อีสัม power สีเปรต โอ้โห หืมเอาทุกคนก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคนและอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะและที่สำคัญกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอพอก่อนนะปวดหัว กับอีหัวโตเนี่ยบ๊ายบาย